ภาวนาเพราะกลัวผี หลวงปู่ฝั้น อาจาโร ท่านได้ออกธุดงค์ไปทางอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ได้ไปพักบำเพ็ญภาวนาอยู่ที่ป่า ระหว่างบ้านแห่งหนึ่ง ในบ้านนั้นมีผู้หญิงวัยกลางคน คนหนึ่งชื่อนางคำภู เธอมีความเลื่อมใสในพระอาจารย์ฝั้น ได้ออกไปทำบุญและฟังธรรมกับท่าน พร่ำสอนอบรมทุกวัน เธอมีนิสัยเป็นคนกลัวผีหลอกมาก เวลาค่ำคืน ถ้าได้ยินเสียงอะไรผิดแปลก ก็เกิดสะดุ้งหวาดกลัวว่าผีหลอก พระอาจารย์ท่านพยายามสอนให้เธอนั่งภาวนา เธอไม่กล้านั่งภาวนา โดยคิดว่าถ้าเรานั่งแล้วเกิดเห็นผีปรากฏขึ้นมา เดี๋ยวเป็นบ้า เพราะรักษาจิตไม่อยู่ ท่านสอนเท่าไหร่ก็ไม่อยากทำ ท่านอาจารย์ก็พยายามสอนทุกวัน อยู่มาวันหนึ่ง เธอจึงตัดสินใจนั่งภาวนาทดลองดู เพราะมาคำหนึ่งว่า พระอาจารย์ท่านมีความเมตตา ได้มาอยู่สั่งสอนอนุเคราะห์เรา ท่านสอนชวนให้เราไหว้พระแล้วนั่งภาวนาทุกวันทุกวัน เป็นอะไรก็ให้มันรู้ไป คืนนี้เราจะต้องนั่งภาวนาให้ได้ ดังนั้นเอง เธอจึงเข้าห้องสวดมนต์ไหว้พระ สวดมนต์แผ่เมตตาแก่สัตว์ แล้วเริ่มอธิษฐานจิตคิดบริกรรมทำภาวนา ระลึกพุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆสามจบแล้ว ให้ระลึกพุทโธพุทโธคำเดียว เธอมีความเพียร อดทนนั่งได้นานพอสมควร เวลาออกจากสมาธิแล้ว เธอรู้สึกมีความสบาย เบาใจเบากาย ตั้งแต่วันนั้นมา เธอก็นั่งภาวนาต่อๆมาทุกวัน มีวันหนึ่ง เธอนั่งภาวนาไปสักพักหนึ่ง จิตก็เริ่มสงบรวมลงสักหน่อย ก็เกิดนิมิตเห็นคนตายนอนอยู่ตรงหน้า นึกหวาดกลัวขึ้น พอเตรียมตัวจะลุก ผีก็เลื่อนมานอนทับขาอยู่บนตักไว้ ลุกขึ้นไม่ได้ จนใจกำลังคิดหาวิธีแก้ไข ในทันทีทันใดนั้นเอง ผีก็กลับกลายหายเข้าไปในร่างของเธอเอง เกิดมีความสว่างไสว มองเห็นหัวใจของเธอเอง สว่างไสว ใสสะอาด เธอสามารถเห็นจิตใจใครๆ เป็นอย่างไรเธอรู้หมด รู้ถึงใจของสัตว์เดรัจฉาน ตลอดถึงวิญญาณของสัตว์ในกามภูมิ จิตที่เคยมีความกลัว กลับหายกลายมาเป็นจิตกล้า หาผีตัวไหนที่ก่อกวนหลอกให้หลงให้กลัวไม่มีอีกแล้ว เธอมีความสงบสุข เบากาย สบายใจ อิ่มเอิบอยู่ด้วยความปิติตลอดคืน พอรุ่งเช้าวันใหม่ เวลาตอนบ่ายเธอออกไปฟังเทศน์ของพระอาจารย์เช่นเคย ท่านพระอาจารย์ได้สังเกตอากับกิริยาตั้งแต่เห็นเธอเดินเข้ามา มีหน้าตาเบิกบานเปล่งปลั่ง มีสติสำรวมนิ่มนวลนอบน้อม ตาแหลมคม จิตเที่ยงตรงอาจหาญ กิริยาอาการผิดเปลี่ยนไปจากแต่เมื่อก่อนมาก เวลานั้นท่านพระอาจารย์เป็นไข้มีอาการไม่สบายมาก แต่ท่านพยายามทำใจให้เข้มแข็ง แสดงเหมือนกับท่านไม่ได้เป็นอะไร ออกมานั่งพูดจาปราศัย แล้วแสดงธรรมปฏิสันถาน พอท่านหยุดแสดงธรรม นางคำภูผู้รู้จิตใจของผู้อื่นก็พูดขึ้นมาว่า แม้ดอกบัวของครูบาอาจารย์วันนี้ คือเหี่ยวหลายแท้ ดอกบัวนั้นก็หมายถึงหัวใจนั่นเอง เป็นความจริงหรือ โยมรู้จักจิตใจอาตมาได้อย่างไร ท่านอาจารย์รีบถามเพราะแปลกใจ จริงค่ะท่านอาจารย์ เป็นอย่างนั้นจริงๆ อาจาริยบูชา หลวงปู่ฝั้น อาจาโร